อยากลงทุนเรียนเศรษฐศาสตร์ดีไหม เดี๋ยวเล่าให้ฟัง หลายคนอยากเริ่มลงทุน ก็เลยเลือกที่จะเรียนเศรษฐศาสตร์เพราะเข้าใจว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันสอนเรื่องการลงทุน มันสอนเล่นหุ้น แต่จริงๆแล้วคุณกำลังเข้าใจผิดครับ แล้วถ้าถามว่าเศรษฐศาสตร์มันช่วยให้ลงทุนเก่งขึ้นไหม สำหรับผมมันแค่นิดหน่อยแค่นั้นเอง พูดง่ายๆก็คือมันเป็นแค่พื้นฐาน เพราะว่ามันมีวิชาที่ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับการลงทุนมากกว่าวิชาจำเป็น เพราะฉะนั้นถ้าใครตั้งใจมาเรียนเศรษฐศาสตร์เพราะอยากเป็นนักลงทุนจริงๆ อาจจะต้องคิดใหม่ แล้วเศรษฐศาสตร์มันคืออะไรกันแน่ล่ะ มันสอนอะไรเรา แล้วถ้าอยากลงทุนเรียนได้ไหม วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ เริ่มจากเศรษฐศาสตร์ครับ มันเป็นวิชาที่ตอนที่เราเรียนมัธยมอ่ะ เราเคยท่องจนจำขึ้นใจว่าเศรษฐศาสตร์มันคือวิชาที่ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด ซึ่งในทฤษฎีครับมันก็มีบอกนะว่ามันต้องทำยังไงถึงมันจะเกิดสูงที่สุด แต่ในทางปฏิบัติอะครับมันมีหลายตัวแปรมากๆที่เราไม่สามารถกำหนดให้มันคงที่หรือว่าควบคุมได้ มาเลยทำให้มันอาจจะไม่ตรงตามทฤษฎีสักทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับมันก็ยังมีความเค้าโครงความเป็นไปได้อยู่ ที่พูดในที่นี้คือมันมีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงอยู่เหมือนกัน แค่มันอาจจะไม่เป๊ะไม่สามารถอธิบายไม่สามารถบอกมาเป็นสูตรคณิตศาสตร์เป๊ะๆได้แค่นั้นเอง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆครับ คือเวลาเราเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ย ถ้าเราศึกษาเรื่องใดเรื่องนึง เราจำเป็นต้องกำหนดตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งให้มันคงที่ เช่นกำหนดให้ข้อมูลสามารถเคลื่อนย้ายกันได้อย่างอิสระโดยไม่มีการปิดกั้น ซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปแบบนั้นอะได้ยากมากๆ เพราะว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนวงในบริษัทในตลาดหุ้นจะรู้ข้อมูลน้อยกว่าคนวงนอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้หลายๆสมมติฐานมันอาจจะไม่ได้เป็นจริงขนาดนั้น หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือการเข้าออกตลาดสามารถเข้าได้โดยที่ไม่มีการกีดกันกันเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นแบบนั้นอะยากมากๆ เพราะว่าการที่รายเล็กจะเข้าไปในตลาดที่มีรายใหญ่อยู่แล้ว อาจจะโดนกดดันเรื่องราคา อาจจะโดนกดดันเรื่องวัตถุดิบในการผลิตเป็นต้น ซึ่งมันก็เลยทำให้ทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์หลายๆอันอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ได้เป็นไปตามนั้นเป๊ะๆ มันยังต้องมีการพลิกแพลงตลอด เพราะฉะนั้นการเรียนเศรษฐศาสตร์มันก็เรียนได้เป็นแค่พื้นฐาน แต่ว่าไม่ได้เอามาใช้จริงได้ขนาดนั้นนั่นเอง คราวนี้เรารู้จากภาพกว้างของเศรษฐศาสตร์กันแล้ว เรามาดูมุมแคบกันดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าเศรษฐศาสตร์เนื้อในของวิชาจริงๆมันไม่ได้สอนให้คนรวยเว้ย คือมันสอนให้คนรู้จักการเอาทรัพยากรที่มีอยู่ในสังคมทั้งหมดอะมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่ไม่ได้สอนให้เรารวย มันสอนให้เราแบ่งปันคนอื่นซะด้วยซ้ำ ส่วนใครจะรวยจากเศรษฐศาสตร์ไหม อันนี้ต้องไปหาเอาเองละว่ามันต้องทำยังไง เริ่มจากการลงทุนครับ ส่วนใหญ่การลงทุนเราจะเน้นการบริหารเงินบริหารสินทรัพย์ใช่ไหม เราจะเน้นการวิเคราะห์หุ้นรายตัววิเคราะห์ธุรกิจวิเคราะห์บริษัท แต่ว่าเศรษฐศาสตร์ครับมันจะเน้นวิเคราะห์เศรษฐกิจก็คือมองภาพใหญ่ของเศรษฐกิจแล้วก็มองหาความเป็นไปว่าเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเหตุการณ์สองเหตุการณ์สามยังตามมาอะไรประมาณนี้มากกว่า อธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับ คือเวลาเราจะลงทุนเนี่ยเราจะต้องพิจารณาหลายองค์ประกอบมากๆ เช่นพวกกราฟเทคนิคอล งบการเงิน การตีความเข้าใจธุรกิจ การบริหารจัดการพอร์ต การจัดการความเสี่ยง การจัดการอารมณ์ และที่สำคัญคือพวกความรู้การลงทุนต่างๆ เช่นพวกหุ้นคืออะไร กองทุนรวมคืออะไร ตราสารหนี้คืออะไร ดี ดับเบิลยู Warrant Option Future ต่างๆ คืออะไร ซึ่งพวกเนี้ยที่ผมพูดไปอ่ะเศรษฐศาสตร์แทบไม่กล่าวถึงเลยหรือว่ากล่าวถึงน้อยมากๆนั่นเอง แล้วสิ่งที่เศรษฐศาสตร์สอนล่ะมันคืออะไร หลักๆครับมันคือภาพใหญ่ของเศรษฐกิจเลย เช่นการตัดสินใจส่วนบุคคลว่าทำไมคนเราถึงตัดสินใจแบบนั้นทำไมราคามันถึงขึ้น มันถึงลง เพราะอะไรการความต้องการของคนเป็นยังไง หรือว่าการเกิดเหตุการณ์ A ส่งผลกระทบยังไงต่อเหตุการณ์ B แต่ว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเรียนลึกถึงเศรษฐศาสตร์ตรงสูงก็ได้ เรื่องพวกนี้อธิบายด้วยเศรษฐศาสตร์พื้นฐานตัวแรกที่เรียนเลยด้วยซ้ำซึ่งหลายๆคณะเรียนพวกนี้เหมือนกัน พูดง่ายๆนะครับ ก็คือเศรษฐศาสตร์มันทำให้เราเข้าใจภาพรวมของธุรกิจแล้วก็เศรษฐกิจมากขึ้น แต่มันไม่ได้เจาะจงว่าทำไมเราถึงซื้อหุ้นตัวนี้ทำไมเราถึงขายหุ้นตัวนี้ มันไม่ได้สอนเราวิเคราะห์แบบ วี ไอ ไม่ได้สอนดูกราฟ ไม่ได้สอนอ่านงบ ไม่ได้สอนเราซื้อหุ้นด้วยนั่นเอง หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าอยากลงทุนอ่ะเรียนเศรษฐศาสตร์มันช่วยได้ไหม มันก็ช่วยได้ครับนิดหน่อยเรื่องการมองภาพใหญ่ เช่นเฟดขึ้นดอกเบี้ย แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจประเทศต่างๆบ้าง หรือว่าเงินบาทแข็งส่งผลดีต่อธุรกิจอะไร แต่ภาพลึกๆอะครับ เช่นการวิเคราะห์หุ้น วิเคราะห์กราฟ อ่านงบการเงินอะไรเงี้ย เศรษฐศาสตร์ไม่ได้บอกเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นนักลงทุนที่มันสายตรงๆอ่ะ อาจจะต้องดูหลักสูตรอื่นแทน หรือว่าคอร์สอื่น หรืออ่านหนังสือเพิ่มต่างหาก เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะมาลองรีวิววิชาเศรษฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์ที่ผมเพิ่งเรียนจบมาเนี่ย ว่าวิชาอะไรบ้างที่เราพอจะเอาไปใช้กับการลงทุนได้ แล้วบางวิชาก็แทบไม่เกี่ยวกับการลงทุนเลย เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้เห็นทั้งสองมุมว่ามันเป็นยังไงบ้างนั่นเอง เผื่อว่าใครอยากจะเรียนเศรษฐศาสตร์เพื่อเหตุผลในการลงทุนจะได้พอเข้าใจว่าเออจริงๆแล้วตัววิชามันสอนอะไรบ้าง แต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมเอาเฉพาะวิชาที่มันเป็นเศรษฐศาสตร์เท่านั้นนะ ก็คือวิชาที่มันอยู่ในคณะเศรษฐศาสตร์ ไม่นับวิชาการเงินที่ผมได้เรียนเพิ่ม วิชาบริหารธุรกิจที่ผมได้เรียนเพิ่ม อันนี้ไม่เอานะครับ เอาแค่วิชาเศรษฐศาสตร์เท่านั้น ตัวแรกเลยครับคือเศรษฐศาสตร์จุลภาค อันนี้สำคัญมากก็คือพูดเรื่องอุปสงค์อุปทาน เกี่ยวกับการลงทุนโดยตรงเลยนะ เพราะว่าการปรับราคาต่างๆในโลกอ่ะมันก็ใช้หลักการความต้องการซื้อความต้องการขายอุปสงค์อุปทานแบบนี้นั่นแหละ ซึ่งจริงๆวิชานี้มีประโยชน์มากๆครับสำหรับพื้นฐาน เพราะมันทำให้เราเข้าใจกลไกตลาด เข้าใจกลไกการปรับราคาของสินทรัพย์ต่างๆ แต่ว่าที่จะบอกก็คือจริงๆวิชานี้มันไม่จำเป็นต้องเรียนเศรษฐศาสตร์ก็เรียนได้ เรียนบริหารธุรกิจ เรียนบัญชี เรียนอะไรตัวพื้นฐาน มันเรียนรัฐศาสตร์ยังสอนเรื่องอุปสงค์อุปทานพื้นฐานเลย ก็คือสอนเศรษฐศาสตร์ตัวแรกๆเลย เพื่อให้เราเข้าใจวัฏจักรของเศรษฐกิจนั่นเอง ต่อมาตัวที่สองก็คือเศรษฐศาสตร์มหภาค อันนี้ก็ดีครับ ทำให้เราเข้าใจนโยบายการเงินการคลังต่างๆ มันทำให้เราเข้าใจเรื่อง จี ดี พี มากขึ้น แล้วก็เหมือนเดิมครับวิชาเนี้ยไม่ต้องเรียนเศรษฐศาสตร์ก็เรียนได้เหมือนกัน มันก็เป็นวิชาบังคับของพวกคณะรัฐศาสตร์ เป็นวิชาบังคับของพวกคณะบัญชี คณะพาณิชย์เหมือนกันนั่นเอง แต่ว่ามีประโยชน์ครับ โดยรวมก็คือมีประโยชน์สองวิชานี้มีประโยชน์มากๆเลย เป็นพื้นฐานที่ดีมากๆ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างเกี่ยวเลย อันนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลึกสำหรับเศรษฐศาสตร์ขึ้นมาแล้ว ก็คือเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเงิน อันนี้ครับมันจะทำให้เราเข้าใจการประเมินมูลค่าการลงทุนที่เหมาะสม การประเมินมูลค่าตราสารหนี้ การจัดพอร์ตให้เหมาะสม หรือว่าถ้าภาษาการเงินเขาจะเรียกว่า แคป เอ็ม อะไรประมาณนี้ ซึ่งสำหรับผมอ่ะมันพอเห็นภาพการประเมินมูลค่าจริงๆครับ แต่ว่ามันอาจจะเอามาใช้จริงไม่ได้มากขนาดนั้น เพราะว่าในสูตรอ่ะมันจะมีหลายตัวแปรที่เราไม่รู้ เราไม่สามารถกำหนดให้มันเป๊ะๆได้ตามสูตร แต่ว่าเราต้องกำหนดขึ้นมาเองให้มันแบบเป็นการประมาณเองอะไรทำนองเนี้ยว่างั้นเถอะ ซึ่งถามว่ามันพอเห็นภาพไหมมันพอเห็นภาพว่าเวลาเราจะประเมินมูลค่าจะประเมินยังไง แต่ว่ามันไม่สามารถเอามาใช้จริงได้ขนาดนั้น เพราะว่าหลายๆตัวแปรเราไม่รู้นั่นเอง อีกตัวหนึ่งครับเป็นเศรษฐศาสตร์การเงินระหว่างประเทศ อันนี้ก็ดีครับ ก็คือพูดเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนว่าถ้าสมมติเงินบาทแข็งค่าอ่อนค่าประเทศใดประเทศหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นกระทบต่อเศรษฐกิจอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราเข้าใจภาพรวมของการค้าระหว่างประเทศมากขึ้น มันก็เลยเอามาประยุกต์ใช้กับการลงทุนได้นั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือเศรษฐศาสตร์การเงินเชิงพฤติกรรม การเรียนวิชานี้ครับมันทำให้เรารู้ว่ามนุษย์ตัดสินใจลงทุน ตัดสินใจออมเงินอะไรต่างๆอ่ะไม่ได้มาแค่เหตุและผลเท่านั้น มันมาจากอคติอะไรต่างๆด้วย มันก็เลยทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมทั่วไปของมนุษย์มากขึ้น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลย คนเรามันจะมี bias หนึ่งที่เรียกว่า status quo bias มันคือ bias ที่เราไม่อยากเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิมที่เป็นอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเคยกินข้าวมันไก่แล้วอร่อย เราก็จะชอบกินข้าวมันไก่อย่างนั้น ไม่ค่อยอยากกินอย่างอื่น หรือว่าตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการใช้ค่ายมือถือครับ ถ้าเราเคยใช้ค่ายใดค่ายหนึ่งมานานมากๆ การที่เราจะเปลี่ยนไปใช้อีกค่ายหนึ่งอ่ะมันยากมากๆ วิชามันห่วยแตกจริงๆ ถึงจะเปลี่ยนไปใช้ได้ทำนองนี้ครับ วิชาที่ผมรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับการลงทุนจริงๆอ่ะ มันก็จะมีประมาณเนี้ย เออ วิชาว่าเราไปเรียนเพิ่มนะ เพราะคือธรรมศาสตร์อ่ะมันค่อนข้างที่จะวิชาบังคับน้อย เราสามารถไปเรียนเพิ่มได้ตามอัธยาศัยเลย แทบจะอัธยาศัย แทบจะอิสระเลย คราวนี้มาดูวิชาเศรษฐศาสตร์ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการลงทุนกันบ้าง เกี่ยวน้อยแล้วกัน บางทีอาจจะเกี่ยวเกี่ยวน้อย อันดับแรกก็คือวิชาเศรษฐศาสตร์คอร์รัปชัน อันนี้เป็นวิชาที่ผมชอบมากนะ สนุกมาก แต่ว่ามันแทบไม่ได้เอามาประยุกต์ใช้ธุรกิจและก็การลงทุนเลย มันพูดถึงเรื่องแบบทฤษฎีว่าทำไมคนเรามาถึงคอร์รัปชัน คนเรามาถึงโกง พฤติกรรมแบบไหนที่เรียกว่าคอร์รัปชันบ้าง แล้วคอร์รัปชันแบบนี้ส่งผลต่ออะไร ทำไมมันถึงคอร์รัปชัน อะไรประมาณนี้มันก็สนุกดี แต่ว่าเห็นสังเกตว่ามันจะแทบไม่เกี่ยวกับการลงทุนเลยใช่ไหม ตัวต่อมาครับ เศรษฐศาสตร์การกำกับดูแลการค้า อันนี้ก็พูดถึงเรื่องการกำกับดูแลกิจการ เช่น การกำกับดูแลการผูกขาด ควบคุมการผูกขาดอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แทบไม่เกี่ยวกับการลงทุนเหมือนกัน ตัวต่อมาครับ เศรษฐศาสตร์การขนส่ง อันนี้ครับ ก็แทบไม่เกี่ยวกับการลงทุน มันก็ไม่เหมือนเศรษฐศาสตร์จุลภาคพื้นฐาน แต่ว่าพูดในเรื่องของการขนส่ง ก็สนุกดีนะ มันก็พอให้เห็นภาพว่าทำไมแกร็บราคาขึ้นตอนฝนตก ราคาลงตอนปกติอะไรประมาณนี้ อืม มันก็พอเห็นภาพ แต่ว่าถามว่ามันช่วยในการลงทุนไหม ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้ช่วยครับ โดยวิชาหลักๆครับที่ผมนึกออกเกี่ยวกับการลงทุน แล้วก็ที่มันดูฉีกๆหน่อยก็จะมีประมาณนี้ครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ครอบคลุมเรื่องการลงทุนเลย เพราะอย่างที่ผมบอกใช่ไหมว่ามันมีหลายอันมากๆ มันไม่ได้สอนวิเคราะห์กราฟเลย ถ้าสำหรับใครเป็นสายเทคนิคอล ไม่ได้สอนดูเรื่องของ อ่านงบการเงินเลย ไม่ได้สอนการควบคุมอารมณ์ การจัดการความเสี่ยง ไม่ได้สอนจัดพอร์ตอะไรเลย ก็เนี่ยอย่างที่พูดไปก็คือมันยังไม่ครอบคลุมครับ เพราะฉะนั้นสาขาวิชาอื่นมันอาจจะตรงโจทย์มากกว่า ถ้าอย่างธรรมศาสตร์อาจจะไปเรียนการเงินอาจจะตรงโจทย์มากกว่าไหมอะไรเงี้ย หรือว่าไปเรียนของคณะสาขาวิชาอื่นในมหาลัยอื่นอาจจะเหมาะสมมากกว่าไหม สรุปครับก็คือเศรษฐศาสตร์มันไม่สอนเรื่องการลงทุนนะ แต่มันสอนให้มองภาพใหญ่เป็นคิดเป็นเหตุเป็นผล คิดเป็นตรรกะมากขึ้น ว่าเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อเหตุการณ์สองบ้าง ซึ่งตรรกะและความรู้พื้นฐานที่เศรษฐศาสตร์สอนพวกนี้ครับ มันสามารถเอาไปต่อยอดในเรื่องต่างๆได้เลย ทั้งในเรื่องการลงทุน หรือว่าในเรื่องการทำธุรกิจอื่นๆ ในเรื่องของอาชีพต่างๆก็เอาไปใช้ได้นะครับ มันค่อนข้างมีพื้นฐาน มากๆเลย แต่ว่าถ้าใครอยากเรียนเศรษฐศาสตร์ด้วยเหตุผลว่าอยากลงทุนจ๋าๆเนี่ยอาจจะต้องคิดใหม่สักหน่อยนึงเพราะจริงๆมันสอนมากกว่านั้นแล้วก็สอนน้อยกว่านั้นเยอะเลยเหมือนกันอาจจะต้องไปลองวิชาใหม่ไปดูวิชาใหม่ที่ตอบโจทย์มากกว่าไปอ่านหลักสูตรที่ตอบโจทย์มากกว่า ก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังลังเลว่า ถ้าอยากลงทุนเรียนเศรษฐศาสตร์ดีไหม ก็หวังว่าจะได้คำตอบกันนะครับส่วนตัวผมชอบนะเรียนเศรษฐศาสตร์มันก็พอช่วยเรื่องการลงทุนบ้างเพราะว่ามันทำให้เราคลุกคลีกับวงการธุรกิจวงการเศรษฐกิจมากขึ้นก็เลยทำให้เราสนใจเศรษฐกิจมากขึ้นนั่นเองแต่ผมก็มีเพื่อนหลายคนเหมือนกันที่เรียนเศรษฐศาสตร์แล้วไม่ได้สนใจเรื่องการลงทุนเลยก็มีเหมือนกันก็แล้วแต่คนชอบครับแต่แน่นอนแหละการมีความรู้พื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์มันก็ดีกว่าไม่มีพื้นฐานความรู้ทางเศรษฐศาสตร์เลยแล้วไปลงทุนแน่นอนบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับ